นี่คือเรื่องเล่าขานเมื่อนานมาแล้ว ยุคสมัยนั้นต่างถูกขนานนามว่ายุคทอง เหล่าทวยเทพได้สัญจรท่ามกลางมนุษย์ น้ำตาและหยาดเหงื่อทวยเทพได้ร่วงหล่น โลกจึงได้มีตะวันและจันทรา ทว่าเมื่อเวลาผันเปลี่ยน ภัยพิบัติจึงมาเยือน จานูโซโพลิสเฝ้าภาวนาขอคำพยากรณ์จากนักบวชหญิง ได้โปรดบอกเราทีเถิดว่าจะกลับไปยังวันวาอันงดงามได้เยี่ยงไร ทว่า Tribios รู้ดี เทพทั้งสามไม่อาจให้คำตอบได้อีกต่อไป หากไททันผู้แบกโลกา ถูกแผดเผาท่ามกลางเพลิงแห่งสงคราม และผู้ใดกันจะชูคบเพลิงเพื่อขับไล่ราตรีอันหนาวเหน็บ หากไททันผู้ชี้นำมนุษย์ต่างโรยราและจมดิ่งสู่ความมืด แล้วผู้ใดกันที่จะแบกรับพลังของเขาและทำตามคำสัญญาแห่งทรวาร ผู้นั้นคือมนุษย์ ตัวข้าเอง ข้าจึงมุ่งสู่ทางเลือกที่สำคัญที่สุด เพื่อมุ่งไปสู่วันข้างหน้า ฮะตัวฉันเล็กลงเหรอ และมีตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วย เตรียมพร้อมให้ดี ได้เวลาที่พวกเราจะทะยานไปตามสายลมตะวันตก
ได้เวลาที่พวกเรา จะทะยาน
ไปยังถ้อยคำที่โชคชะตาได้แพร่งพราย ไปเถอะ ตามหาทายาทมนุษย์สายเลือดโลหิตทองคำไหลเวียน เฉกเช่นเดียวกับตัวเธอ บางคนจะติดอยู่ในห้วงอดีต บางคนจะกลบฝังกาลเวลา บางคนจะทอดทิ้งความเป็นมนุษย์ บางคนจะสูญสิ้นชีวิต บางคนจะอยู่เพียงลำพัง บางคนจะสูญเสียทุกสิ่ง Tribios ครึ่งเทพตนแรกเอ๋ย จงเดินทางสู่วันพรุ่งนี้ จนกว่าเสียงประกาศก้อง จะไม่แพ้พ่ายให้กับความมืดมิด